ครับวันนี้ก็มาอัปเดตโครงการนะครับผมนะที่วิวภูเขาสวยๆเลย ช่วงนี้ก็ ฟ้าครึมๆนะคุณผู้ชม ฟ้าครึมๆเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย อากาศกำลังดีนะฝนเพิ่งตกไป เห็นไหมยังฉ่ำๆดินยังเปียกอยู่เลย เนาะ แปลงนี้นะครับผมเป็นโครงการที่ดินแบ่งขาย วิวภูเขานะอยู่ที่นิคมกระเสียวนะตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณครับ ขายอยู่ไร่ละ 355,000 ครับนะมีทั้งแปลงผ่อนและแปลงสดเนาะนี่ข้อดีเลยคือผมยืนอยู่บนแปลงเลยนะเห็นไหมผมยืนอยู่กลางแปลงเลยนะผมยืนอยู่กลางแปลงเลย อันเนี้ยเป็นแปลงผ่อนนะอันนี้เป็นแปลงผ่อนมีอยู่3แปลงเนาะมีอยู่3แปลงเปิดผ่อนใหม่นะมีอยู่3แปลงนะครับ แปลงผ่อนก็ประมาณสัก3งาน1ไร่ประมาณเนี้ย3งานกว่าเกือบ1ไร่เนาะแปลงผ่อนนะ 450,000นะ 450,000นี่คือรวมดอกเบี้ยหมดแล้วนะโอเคเลยนะ รวมดอกเบี้ยหมดแล้วโอเคเลยนะผ่อนยาวๆเลย3ปี40งวดครับ อันนี้ก็เป็นผังแปลงนะโครงการนะครับที่ผมอัปเดตใหม่นะอันนี้ก็1ไร่1ไร่1ไร่ก็จองไปแล้ว135แล้วก็90 11นะก็ขายไปแล้วครับ ที่ผมบอกเนาะว่ามีแปลง7 8 12นะเงินสดแล้วก็2 4 6นะแปลงละเกือบไร่ที่เป็นเงินผ่อนเอาง่ายๆครับสีฟ้าเงินผ่อนสีเขียวเงินสดนะ ถนน6เมตรนี่ถนน เห็นไหมถนน ด้านหน้าก็จะเป็นถนนแต่เดิมแต่ก่อนเลยเขาเรียกว่าถนนนิคมซอย1ใต้ ฝั่งเงินผ่อนก็จะเป็นถนนทางเข้าโครงการก็เป็นอีกฝั่งนู้นเขาก็การเป็นสาธารณะ ไว้ให้ก็คือทุกแปลงติดถนนแน่นอนไม่ต้องห่วงเนาะ ฟรีโอนนะ ระบบไฟฟ้าพร้อมสาธารณูปโภคพร้อมครับผมนี่ประมาณนี้เลยโฉนดคุดแดงครับผมนะ เบอร์ติดต่อจะโทรตรงเจ้าของโครงการก็ได้ครับหรือว่าจะโทรมาเบอร์ของช่องก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แต่ให้ดูนี่ถนนหน้าโครงการอันนี้คือถนนทางเข้านะนิคมซอย1ใต้อันเนี้ยประมาณสัก700เมตรก็เป็นถนนลาดยางแล้วอันนี้เป็นถนนดีนะฝนเพิ่งตกมาแต่ว่ามันไม่ได้มีแฉะมันเป็นถนนหินคลุกบดอัดเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะชาวบ้านก็อยู่หลายทางเห็นไหม โน่นอันนู้นเขื่อนอันนู้นเขื่อนอย่างอันนู้นเขื่อนอันนู้นเขื่อนเขื่อนกระเสียว อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างเห็นไหมด้านหน้าก็ปลูกบ้านเพิ่ม ตรงนี้ก็มีหนึ่งหลังตรงนู้นก็ปลูกเพิ่มเพียบเลย นั่นๆๆตรงนู้นก็ปลูกเพิ่มเพียบเลย นี่ผมยืนอยู่กลางแปลงเข้าเรื่องก่อน อันนั้นนะเป็นเขื่อนกระเสียวนะคุณผู้ชม เขื่อนกระเสียวเนี่ยคือ ผมยืนอยู่กลางแปลงไงแต่ว่าผมมองเห็นเขื่อนเนาะตรงนี้มันเป็นเนินคุณผู้ชม เนาะอันนี้มันเป็นเนินหลังเต่าเลยนะเห็นยืนอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วเห็นข้างล่างเนี่ยมันเป็นเนินสวย สวยมาก มีทั้งเงินสดเงินผ่อนไปแล้วเนาะเงินสดก็2ไร่ก็มีครับตอนนี้แปลงละไร่ขายหมดแล้วนะเหลือ2ไร่2ไร่ก็ตามธงนู้นเลยครับ นะ สวยๆ มีเพิ่งตัดหญ้าไปฝนตกค่อนข้างชุกเลยนะแต่รับประกันน้ำไม่ท่วมครับ นะไม่มีทางท่วมแน่นอนนะเขตนี้คือเรียกได้ว่าสูงที่สุดในสุพรรณบุรีแล้วนะไม่ต้องห่วงครับนะเขตนี้สูงที่สุดในสุพรรณบุรีแล้วครับผม สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ เกือบ200เมตรนะเกือบ200เมตรเลยนะสูงที่สุดแล้วเรียกได้ว่าถ้ามาปลูกบ้านนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมแล้วใครที่อยู่แถวกรุงเทพก็ ฝนตกทีหน้าฝนทีก็ต้องลุ้นกันเนาะว่าท่อจะตันเมื่อไหร่ <laughs> ว่าท่อจะตันเมื่อไหร่ต้องมานั่งลุ้นกันแต่ตรงนี้เนาะแต่ตรงนี้ไม่ต้องลุ้นครับเพราะว่าเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นบ้านไหมครับ น่ะ บ้านอยู่ด้านขอบด้านข้างอ่ะ อันนั้นก็เขามาปลูกเป็นบ้านสวนกันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่ามันสวยแค่ไหนเนาะเราเอามาทำเป็นแบบนี้ได้นะ เราเอามาทำเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับผมค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแล้วก็ชิวๆส่วนใหญ่ก็เน้นเป็น ขุดบ่อทำสวนกันปลูกผลไม้ปลูกได้หมด ดินนี้เป็นดินที่ ดินร่วนนะดินร่วนดินร่วนเลยเนาะปลูกทุเรียนได้ครับผมนะดินนี้ปลูกทุเรียนได้ ไฟฟ้าประปาครับผมครบนะ ครบเลยเนี่ยมิเตอร์พร้อมเสาไฟพร้อมคือภายในโครงการก็มีบ้านมาปลูกแล้ว นะครับนะภายในโครงการมีบ้านมาปลูกแล้วถนนสาธารณะคือ6เมตรนะครับนะ หินคุกบนอัด6เมตรเลยติดเนี่ยติดทุกแปลงนะติดทุกแปลงเนาะ ให้มอง นี่อันนี้เป็นแปลงที่7นะครับนะเป็นแปลงที่7เนี่ย มิเตอร์ไฟให้เริ่มจากธงเนี่ยครับผมเป็นแปลงที่7นะ เราก็ลากยาวไปเลย จนถึงเสาไฟเนาะ ลากยาวไปประมาณ30เมตรได้นะหน้ากว้างประมาณ30เมตรแล้วก็ลึกลงไปด้านล่างเลยครับ ประมาณ 60-70 เมตรเลยนะ เอาผมตีไว้80เมตรแล้วกันนะผมตีไว้80เมตรเนาะก็ตามธงด้านหลังเลยเนาะสี่เหลี่ยมสวย เนี่ยแปลงที่7เนี่ยข้อมูลนะครับ นี่ข้อมูลของแปลงที่7นะ 2 ไร่2 ไร่ไร่ละ300,000 กว่าก็ รวมยกแปลงก็701,000นะอันนั้นก็เป็นแปลง8อันนั้นเป็นแปลง8เนาะ9 10 11ขายแล้วแปลงสุดท้าย12 3 ไร่กว่า เท่ากับว่าในโครงการนี้เหลืออยู่ประมาณ6แปลงเนาะเหลืออยู่ประมาณ6แปลงเงินสดก็3แปลง เงินผ่อนอยู่ตรงนู้นด้านหน้าเลยก็อีก3แปลง โอ้ ดูบรรยากาศผมให้ดูเลย ให้ดูเส้นภูเขาเลยนะครับ นี่มันล้อมรอบเลยนะ เห็นไหม นี่เส้นภูเขามาล้อมรอบเลยเรียกได้ว่าทั่วทุกทิศทั่วสารทิศของแปลงนี้คือภูเขาล้อมเลยครับ ใครสนใจเอาไว้ปลูกบ้านนะแนะนำเลยครับนะไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตก็มีนะพร้อมหมดเลย แปลงนี้นะครับเดินทางนะจะไกลนิดนึงนะครับผมนะผมให้ข้อสังเกตแหละอาจจะไกลนิดนึงอาจจะไกลกับกรุงเทพเพราะว่าอำเภอด่านช้างก็ อยู่ราวๆสัก160กิโลเนาะแต่ผมบอกเลยว่าความไกลเนี่ยมันแลกด้วยกับ หนึ่งเลยที่ผมบอกตอนแรกคือน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับนะไม่ต้องห่วงเลยนะซื้อที่แล้วไม่ต้องห่วงเลยแต่ก็มีได้มีเสียนะเราก็ต้องแลกกันเอานะครับผมอาจจะไกลบ้างช่วงแรกๆนะอาจจะเดินทางมาแรกๆเนี่ยไกลแน่นอนแต่ว่าหลังๆแล้วที่เราไม่ต้องเปิดแมปแล้วนะที่เราไม่ต้องดูแมปแล้วแล้วเราขับมาเรื่อยๆชิวๆมาเรื่อยๆเนี่ยก็โอเคครับผม เนาะยังไงก็ฝากเป็นตัวเลือกด้วยนะแปลงนี้นะนิคมเกษียวด่านช้างสุพรรณบุรีครับสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0805635394 แปลงละเงินแปลงละ2ไร่3ไร่นะเงินสดนะไร่ละ 355,000 ส่วนเงินผ่อนแปลงละไร่นะแปลงละไร่มีอยู่ประมาณ3แปลงเนาะลองเลือกเอานะครับ สนใจติดต่อได้ครับผมสำหรับวันนี้ผมเหยี่ยวที่ดินก็ ขอลาแล้วครับนะขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะใครชอบก็ลองเม้นดูนะว่าชอบบ้านสไตล์ไหน ถ้าตัวเองมีที่แบบนี้นะครับผมจะเอาบ้านแบบไหนเนาะแต่ส่วนใหญ่ผมบอกเลยว่าที่เห็นด้านข้างอ่ะ เขาปลูกเป็นแบบ มีชั้นลอยแน่นอนอ่ะมันเข้ากันแน่นะครับผมเนาะชั้นลอยเนาะ คุณผู้ชมมีไอเดียไงก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะ สำหรับนี้ก็ไปแล้วครับขอบคุณครับผม
ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube 289 Lady Channel คุณภาพเกินราคา ผลงานมีเยอะ ท่านแบบไหนชอบแบบไหน ติดต่อแบบนั้น อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า